โอ้เจอกันอีกแล้ววันนี้ ก็ยังรับบทตัวร้ายที่รักเธออีกเช่นเคย โอ้มันเดี๋ยวคนเลเวลสูงๆเถอะวะจะเล่นสูงเขาได้ไหมเนี่ย มาตีมาตี ย่านบ่ ด่านเดิมเพิ่มเติมคือ กูจะแพ้อีกไหมเนี่ย พร้อมยังพร้อมกันแล้วเนาะไป ล่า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  โอ้น่า โชว์เสียง อยู่ไหนอยู่ไหน หืมเว็บเว็บโอ้ โอ้ อันนี้อันนี้อันนี้โอ้ อืม หนีไปก็ไม่รอดหนีไปก็ไม่รอด หืมอยู่สาย มียินเสียงแวบๆอืมโอ้มียันด้วยเว้ย ไม่ อุ้ย โดดลงเฉยเลยเว้ย จ๊ะจ๊ะไม่มี ไม่มี อยู่ไหนอยู่ไหน อืมอืมอืม เคาะหน่อยเอ๊ะมีใครอยู่ไหมไม่มี ก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดประตูออกดูก็ไม่มี อืม อืม จะล่าใครเนี่ยไม่มีใครอยู่สักคนเลยเนี่ย บ้าบอ โอ้อยู่นี่หนึ่งคน ข้างล่าง เกือบไปมันเกือบไอ้สัตว์คนลุก รู้ผมรู้พี่พี่ผมรู้ พี่ต้องมาโผล่ทางนี้พี่ต้องโผล่ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยหาย สัตว์เร็วนะวะ อืมกองอยู่ตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ย อืมจ้วงเขาให้จ้วงเขาให้ อืมอืม ข้างล่างเหรอ กำลังสวดเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงไปเก็บไปน้อง ใจเย็นใจเย็นคนหล่อกำลังไปหา อืม ไหนอยู่ไหน อืม เออกูตามจับมึงอยู่นี่แหละ อืม
วะ
มึงสวดอยู่ในวัง เฮ้ยมันเริ่มสวดแล้วเว้ย
อารวะ
ไม่ต้องกลัวไอ้หนู อืมหนีไปไหนก็ไม่พ้นหรอกนะ อืม เสือกวิ่งก็ได้ช่วงเขาให้ช่วงเขาให้ ไงเป็นไงโอ้ยังยังมีอารมณ์สัตว์เอ้ยมีแฟดมีแฟด เอ้ย มึนเลยกูมึนเลย กูจะแพ้อีกไม่ได้กูจะแพ้อีกไม่ได้ โอ้สองแรงแข็งขันสองแรงแข็งขัน อืมมึงควงไม่โดนหรอกแมทริก แมทริกกูจะเดอะแมทริกหรือเปล่าใช่ ฮันแน่ ฮันแน่ ชอบให้กู ลาย จุ๊บ อืม อืมอืม อย่าให้พี่ล่า นี่จวงเขาให้ ไปพาพี่ไปหาเพื่อนน้องหน่อยพาพี่ไปหาเพื่อนน้องหน่อย ไหนอยู่ไหนจ้าคนงาม มันหายไปไหนแล้วมันหายไปไหนแล้ว เออแมงลำแสฟาดกู แค้นนี้อีกนาน <laughs> อืมก็ฟาดกูดีจังเลย จ้วงเขาให้จ้วงเขาให้ เจอเจอจือบอ อย่าหนีสิอย่าหนี จ้วงเขาให้อีกจ้วงเขาให้อีก นะวะนี่ เงียบเงียบแล้วเงียบเงียบหมดเลย โหมดล่าเปิดโหมดล่า อืม อืม ล่าอย่างเดียวล่าอย่างเดียว เอ้ย อืม มันสวดกันหมดเลยเว้ย กูโดนตุนนี่หว่า อืมอืมอืมทำอะไร อืมเอ้ย เอ้ย เร็ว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  อืม อืมอืม อืมอืมอยากใช่ไหมนี่ปาดคอแม่งเลยซ่า อืม ไหนอยู่ไหน อืม โอ้ยสวยแล้วกูไอ้เหี้ย อืม อืม ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ตีนี่มันเก่งกันจังเลยวะ แม่งมันหลอกกูมาฆ่าดีกว่า อืมจวงก็ให้นะ เออโดนอีกแล้วกู อืม อืมอืม แมงขันแขวเว้ยอยู่ไสอยู่ไส เอ้ยเชี่ยโดนสายสิญจน์ นี่ฮะนี่มันแทงสักยันต์ได้เว้ยต้องโดนมันต้องโดนบ้างแหละ ต้องเจอเจอกูจะพังแล้ววะแทงแม่งเลย สัตว์ขึ้นลิฟต์ ตามตามตาม ตามตามไอ้สัตว์หาย เออโดนแล้วกู อืมโดนแล้วกู อืมจะฟันกูเหรอ อืม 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 อืมเก่งนักใช่ไหมมึงเก่งนักใช่ไหมสัตว์ปาดคอแม่งเลย ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก อืม หักมีดก่อนหักมีดก่อน เออหักมีดก่อนหืมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม อืม อืมอืม เกิดเร็วเถอะวะ อืม ฟาดกูจังเลยฟาดกูจังเลย ฟาดกูจังเลย มาเข้ามาเข้ามาสิมาเอ้ยชิดโดนแล้วกู โอ้ย จบข่าว แพ้อีกแล้ว อืม เซ็งเป็ด